สวัสดีครับเก
สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีทุกๆคนนะครับ
เกทำอะไรอยู่คะเนี่ย
รอรอทวิตละคร
จริงเหรอ
ก็ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำ
เกน่ารักมากเลยอ่ะแบบคอยแบบ ทวิตช่วยกันทุกคนเนาะทุกฝ่าย
ใช่ใช่ฮะก็ดูด้วยครับแล้วก็ เห็นคนดูในทวิตก็คุยกันก็สนุกดี อะ ไปอยู่ไร่เลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ใช่คุณยูเขาโกรธตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
ใช่ใช่วันนี้
ที่ ว่า
วัน
คุณอ่ะเขาแบบ อะไรอ่ะ เมื่อวานรู้ว่าคุณฉัดเขาเหมือน มาโกงใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้พิมพกาแบบ เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เดี๋ยวจะรู้เนี่ยนะว่าพี่มา
นะ
คุณพายุจะรู้คุณพายุก็จะเกรี้ยวโกรธ อยากดู
ใช่คุณพายุ
เกรี้ยวกราด
วันนี้วันใช่วันนี้คุณพายุจะแบบ ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ดุดันนิดนึง
เกรี้ยวกราดที่ชอบนะ
ผมก็ชอบ แต่จำได้ว่าแต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่คุยกับพี่เมย์กับพี่วุ้นน่ะคือตอนนั้นเล่นยากเหมือนกันนะ ถ้าจะหาความพอดีของตัวละครหมายถึงตอนนั้นที่เล่นน่ะ แบบ
อ่าฮะ
มันจะพลิกไปแบบไหนมันจะมีอะไรที่ทำให้พลิกได้ขนาดนั้นแล้วก็แบบ จริงๆมันยังรักเขาอยู่หรืออะไรพวกเนี้ยตอนนั้นที่เราคุยกันนะเนาะพี่เมย์
อ่า
เออ
อืมพี่ชอบมากเลยอ่ะพี่อยากแบบ ตัวเป็นแบบเป็นปริชาติอ่ะ
ชอบคนดุดันเหรอพี่เมย์ชอบแบบดุดันเหรอ
ชอบ อืม ชอบมากพี่อยากเป็นคุณปริชาติอ่ะพี่อยากทำผิดพี่อยากถูกกระทำ
อยากทำผิด
อยาก แบบว่าถูกเข้าไร่
ใช่วันนี้
เอ้ยเขา จะพาเขาไปเองนี่เขามาเอ้ยอุ้ย
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
อุ๊ยพี่เมย์ไม่เอาไม่เอา
ย
ไม่เอาไม่เอาเราไม่พูด
ไม่พูดนะอ่ะแต่ว่ารู้ว่าเดี๋ยว
ใช่ใช่
มีบทความเป็นแบบคืนนี้ความเป็นคุณพายุ
ใช่ วันนี้ต้องดูวันนี้ต้องดู
แล้วยังไงอะยังไงอะคะแบบอย่างเกรซเล่นอย่างเงี้ยจากผู้ชายที่แบบดูคลั่งรักดูเป็นแบบ
อืม
ดูละมุนแล้วต้องมาเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยตอนนั้นเราแบบมีแบบ การที่ไอเดียตัวเองยังไงบ้าง ในการ
จริงๆตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็แบบเราก็รู้สึกแหละว่าแบบ คือ ด้วยความที่ตัวละครพายุเราปูมาว่าให้เขาแบบ หลงรักผู้หญิงคนนี้มากอะไรอย่างเงี้ย แม้ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามเราก็พร้อมที่จะมองข้ามถูกไหมครับแต่คราวนี้มันโดนซ้ำหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยในมุมมองต้องพูดถึงในมุมมองคนดูนิดนึงในมุมมองคนดูอ่ะ คนดูจะเป็นเหมือนบุคคลที่สามที่เห็นเรื่องราวทุกอย่าง คนดูก็อาจจะเชียร์หรืออาจจะว่าตัวละครตัวนั้นตัวนี้แบบทำไมไม่ฉลาดหรืออะไรเงี้ยอันนี้ในมุมมองของเรานะเราอ่ะเป็นตัวละคร
อ่า ใช่ ชอบ
ดังนั้นเราอ่ะจะเห็นแค่ในมุมมองของเราเท่านั้น
ใช่ ออก
เราจะเห็นแค่ในมุมมองเราเราไม่รู้หรอกว่า
ใช่
ผู้หญิงเขาไปทำอะไรมาหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่รู้ แต่ว่าในมุมคนดูอ่ะคนดูเป็นบุคคลที่สามไงคนดูเลยเห็นเรื่องราวทั้งหมด
อืม
คนดูก็เลยใส่เราได้แต่อันนี้เราเข้าใจนะแต่ด้วยความที่เป็นตัวละครเราเราก็ต้อง
อ่า ถูก เข้าใจ
มองให้เห็นในมุมของเราว่าเราโดนกระทำอะไรมา แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวละครเราก็จะรู้ limit ว่าแบบโอ้โหเราอ่านบทเราก็รู้สึกเนาะว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นกับเราเราคงไม่ยอมไปตั้งนานแล้วหรืออะไรก็ตามแต่แล้วอาจจะ move on ไปแล้วแต่ด้วยความที่ตัวละครตัวนี้ถูกปูมาแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
ถูก
ให้อภัยเขาตลอด
อืม
จนมันทับถมจนมันวันหนึ่งมันเกิดความสูญเสียกับครอบครัวเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ตัวพายุก็เลยยิ่งแบบหนักแน่นกับตัวเองว่า มันทั้งเลิกยุ่งแล้วมันทั้งเลยทั้งต้องโกรธเขาอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนในครอบครัวเราเสียซึ่ง นั่นเป็นภาพที่พายุเห็น ซึ่งพายุไม่ได้รู้ความจริง
อ่ะ
อันนี้ต้องพูดแบบนี้ก่อนดังนั้นมันก็เลยเป็นก้อนหนักๆที่ตัวละครพายุอ่ะ
อืม ใช่
ยึดไว้ว่า มันแยกแยะถึงมันจะรักแต่ว่าแบบ คุณมาทำให้ครอบครัวเราสูญเสีย มันเลย
อืม
มีการแสดงการกระทำอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ ปกปิด ในความรู้สึกลึกๆของตัวละครไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ค่ะ
ประมาณนั้นฮะตอนนั้นเราก็หาตรงกลางกันอยู่ว่ามันจะแบบ
อ๋อ
จำได้ว่ามันจะต้อง โกรธขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย เล่นยากเหมือนกันนะแต่ก็อยากให้ดูกัน
โอเคเพราะว่าจริงๆก็แบบว่าไม่ได้เป็นแบบภาคที่ว่าเป็นแบบภาคสมเหตุสมผลนะไม่ได้ดูนี่เลย
เออ
โอเคแบบสมเหตุสมผลดีเกรดก็ดีไซน์มาได้อย่างตัวแล้วก็ดีคุณพายุอะไรเงี้ยโอเคมาก
เนาะเนาะโอเค
ดีมากเลย
ใช่ใช่ขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้จะต้องสงสารอีกคนหนึ่งคือสงสารปริชัดมากตอนเนี้ย
ใช่ใช่คุณปริชาติ
คุณปริชัดแบบ
คือตอนเราอ่านน่ะผมจำได้พี่ตอนผมอ่านบทผมก็สงสารตอนผมอ่านบทอ่ะ คือแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องการที่จะแก้แค้นเนาะ แล้วก็วางแผน นู่นนี่นั่นแต่สุดท้าย
เอ้ย เต้ยพง
เราก็เอาใจ
ศกร
ช่วยเขาชนะนะแต่สุดท้ายแล้วแบบ เขาก็โดนหักเหลี่ยม เออ เป็นกำลังใจให้คุณปริชัดด้วยนะครับทุกคน
คุณเต้ย
นะครับเป็นกำลังใจให้คุณปริชัดด้วย
จริง กลายเป็นกำลังใจให้คุณปริชัดด้วยคุณปริชัดเขาก็พยายามจะสู้คือจริงๆแล้วคุณปริชัดต้องบอกก่อนว่าเขาก็คือปริมนั่นแหละ
ใช่
เขาก็คือปริมแล้วเขาพยายาม คือเขาพยายามมากที่จะแบบ strong
ใช่
แล้วเขาก็พยายามมากที่จะแบบพยายามเรียนให้แบบ เรียนหนังเรียนด็อกเตอร์เรียนหนังสือเรียนจิตวิทยาทำอะไรก็ได้ที่ให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะ ฉลาด <laughs> เป็นคนที่แบบสตรองแล้วก็ฉลาดดูแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
พยายามเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเลยแหละจริงๆพื้นฐานจิตใจเขาเป็นคนแบบ อ่อนแอ
อืม จริง
ก็แบบเป็นคนไม่ทันคนนะง่ายๆเหอะเขาพยายามเป็นแต่ว่า
ใช่
คืออยู่ดีปุ๊บมาเขาเปลี่ยนเลยโอเคเราก็ทำแบบนั้นได้อะแต่อันนี้คน คือคนผู้บทอะเนาะผู้ทำบทเขาก็อยากจะให้นางเอกคือมีความเป็นแบบ feeling คือแบบคนตัวแทนของความอ่อนแอ
เนาะ
ของคนพยายามจะ
ซึ่ง
strong
ทำทุกอย่างก็จริงแต่ว่าในใจอ่ะมันแบบ มันอ่อนแออะ
อ่า เออ
อะไรอย่างนั้น
ใช่ซึ่งจากนี้คนต้องมาดูกันว่าเฮ้ยมุมแบบเนี้ยเห็นไหมบางทีเราก็ได้เห็นข้อพลาดข้อผิดของคนแล้วก็นางเอกพยายามทำอะไรที่มันนี่แต่ก็พลาดผิดตลอดซึ่งให้เป็นบทเรียนสอนให้คนอื่นดูกันชีวิตของนางไปเรื่อยเอาเป็นว่าดูไปเรื่อยแล้วกัน
อืม จริง จริง
มันเป็นข้อเรียนรู้ของคนไม่ได้หมายความว่าเราทำให้นางเอกแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นข้อว่าเฮ้ยตัวละครปกติตัวเอกมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ perfect อะแต่เนี้ยเป็นตัวเอกที่
ใช่
ให้เป็นตัวแทนอะ
คือ ใช่คือต้องมีบทเรียนอ่ะมันต้องมีบทเรียน ซึ่งผมว่าถ้าคนดู
เออมันต้องมี
ใช่คนดูก็จะได้เห็นบทเรียนแล้วเราก็จะได้เห็นในมุมของแบบถ้าถามผมในมุมของปริชัดคนดูก็จะได้เห็นว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ถอยออกมามองความจริงเหมือนกันว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่การแก้แค้นมันบางทีมันไม่ได้เอาสะใจอย่างเดียวอ่ะบางทีมันเกิดความสูญเสียตัวเขาก็โทษตัวเองเหมือนกันนะในหลายๆอย่างที่เขาทำ เพราะผมก็พูดจริงว่าถ้าพูดถึงในชีวิตจริงการแก้แค้นมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกถ้าพูดกันตรงๆ
อืม
อืม
อืมใช่ จริงจริงๆควรจะไม่ควรจะยุ่งกับคุณพายุด้วยซ้ำ
ยุ่งได้
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
จริงๆไม่ควรเลยควรจะไปหาคนอื่นที่ไหนก็ได้ไปตั้งแต่ต้นเลย
จริงๆแล้วคุณปริชาติสวยขนาดนั้นเนาะเขาจริงๆเขาไม่ต้องยุ่งกับการแก้แค้นแล้วก็ได้ถ้าพูดถึงเรื่องจริง อืม
เออแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับคุณด้วย
ไม่ไม่ต้องยุ่งได้
เพราะตอนนี้คนฟังไปเนี่ยพูดถึงคุณกับน้อง อีกเรื่องหนึ่งอะมาฉายใหม่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่เมย์อุ้ยนี่ทำพี่เมย์ ทำตัวเป็นพี่หนุ่มเลยนะ
ไม่ก็เห็นไงคนแซวคนเยอะมาก
ใช่ใช่คนก็โยงกันไปครับ
อย่าสิต้องโยงคุณเรื่องของพี่ก่อน
โยงได้โยงได้แล้วแต่ แล้วแต่คนดู เนี่ยแล้วนางเอกไหนไม่เข้ามาทักทายเลยเนี่ย
นางเอกถ่ายละครอะดิ
อ๋อเหรอวันก่อนเห็นถ่ายถึงตีสามตีสี่
ใช่น้องทำงานเยอะมากน้องถ่ายละคร ตอนนี้กำลังยุ่งก็คือแบบ กำลังนี่เลยแล้วเออแล้วพี่อะไรล่ะแล้วพี่เกดมีอะไรเล่าอย่างอื่นไหมนอกเหนือจากละคร
ถามคำถามเผื่อมีใครอยากรู้อะไรถามมาได้นะ
เออ ป่ะไหนๆเกสเออ
ในตอนนี้
นี้ เออเอางี้ไหนๆมาแล้วเรามีเวลาอีกแป๊บหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ละครยังไม่ on ละครวันนี้ on สองทุ่มสี่สิบ
ใช่ครับ
สิบห้าพี่มีแก้วคู่
นางเอกมา ว่าฟังตลอดค่ะนางเอกบอกงี้พี่เมย์
เฮ้ย ฟังตลอดอะแพทอยู่เหรอ อ้าวนางเอก
ใช่แพทอยู่ แพทบอกเชียร์พี่ก้าวไอ้แพท
เกี่ยวอะไรอะ เดี๋ยวเหอะ
แพท แพททำอะไรอยู่อะแพทน่าจะทำงาน
ไม่แพททำอะไร ถ่ายละคร
ไหนพี่เมย์เล่าซิพี่เมย์เล่าซิอะไรนะเมื่อกี้พี่เมย์บอกว่าจะอะไรนะ
ไม่พี่เมย์บอกพี่เมย์มีอันนี้
อ๋อครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนผิด
อยากได้
เดี๋ยวก่อนพี่เมย์เสยผิดอันนี้ เอ้ยแก้วคู่
อ่า
มันเป็น ของละครเราที่เราสั่งทำมาเพื่อ
ใช่
เป็นฉากของพายุกับปาริชาติซึ่ง
ใช่
มันแก้วที่เราทำมาเพื่อละครปมเสน่หาจะมีเนี่ยละครปมเสน่หาทำมาไม่กี่ชิ้นนะคะตอนนั้นเหมือนสั่งผลิตก็เลยทำมาไม่กี่ชิ้นแล้วก็เผื่อแบบแฟนๆคุณผู้ชมเอามาแจกให้ไหนๆวันนี้ก็แบบ ใน IG แล้วของพี่เมย์กับเกรซ เนาะแต่เดี๋ยวเราจะให้คุณน่ะตอบคำถามโดยเข้าไป ตอบใน
คนอยาก มากเลย
ไหนเดียในโชอิดดีกว่า IG โชอิด
ได้
ดีไหมโชอิด
ได้ ในไหนครับ
โชอิดดราม่า
ในใน
อ่ะ
IG ของ Show It Drama ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
ใช่
ถามคือให้คนเข้าไปตอบใน message ใช่ไหมครับพี่เมย์ เข้าไปบล็อกตอบใช่ไหมฮะ
พี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะลงรูปแก้ว
อ่า
เนี่ยลงไปเนี่ยในหน้า IG ตรง IG โชอิดแล้วก็ให้คนไปตอบคำถามในนั้นดีกว่า ดีไหม
อืมตอบตรงคอมเมนต์ใช่ไหม
ไปตรงคอมเมนต์
แล้วทาง
แล้ว
ก็จะเลือก
เกสเนี่ย
ตอบ
ตั้งคำถามก่อนก็ได้อะ ว่าคำถามจะอะไรจะให้แก้วแล้วก็กฎกติกายังไงให้มีแค่คู่เดียวนะ
อ๋อ มีมีกี่คู่ครับ
คู่หนึ่งก็คือ2 ใบนะคู่2 ใบ
อ่าให้ ครับคือสองใบคู่เดียวใช่ไหมครับ
จ๋า
ให้แค่คู่เดียวแจกคู่เดียวใช่ไหมครับ
คู่เดียวเดียวก่อนคู่มีน้อยพี่จูจำกัด
คู่เดียวก่อน อ๋ออ๋อ อ่าโอเคให้ผมตั้งคำถามเหรอ
ใช่สิ
สดๆเลยเหรอ
ได้ไหมอยากเอายากๆนะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่แคปก่อนพี่แคปหน้าจอที่นี่ที่ไปลงใน IG โชว์อิดให้
พี่เมย์พี่เมย์แคปได้ไหมอ่ะพี่เมย์ถือสองมือ พี่เมย์ทำไมพี่เมย์ทำอะไรคนเดียวอ่ะ ไม่มีคนข้างๆช่วยเหรอ
พี่เมย์เป็น นะ ไม่มีพี่เมย์เป็นคนทำอะไรแบบนี้อ่ะนี่ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
เนี่ย สามีเราก็ทำงานหนักกันเนาะ
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองอ่ะยังไงเนี่ยคุณ
อ่ะ
อะเร็วตั้งคำถาม
เออ ถ้างั้นผมตั้งคำถามว่า เอาคำถามเรื่องคุณปริชัดแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เขา
อุ้ย
ช่วงนี้เขาแบบเขาน่าสงสาร
ตื่นเต้น คำถามต้องไอ้ละเกสจะก่อนเนี่ยพึ่งแล้วใครยังไงตอบถูกคนแรกเหรอหรือยังไงเกสต้องนี่หน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะมาเรียงกันเยอะในคอมเมนต์สมมติอย่างเงี้ยเราจะเลือกใครอ่ะ หมายความว่าเกสจะให้
ผมว่า
หรือไง
เนี่ยจริงๆพี่เมย์ต้องคุยกับผมหลังไมค์ก่อนนะ
ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว
เอางี้ เอางี้เราหา คำตอบของคนที่เหตุผลที่ดีที่โดนใจผู้จัดดีกว่าดีไหม
อ่ะก็ได้
ดีไหม
ก็ได้
เอาเหตุผลที่โดนใจเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเอาคนแรกหรืออะไรเนี่ย
ตอบ ใจ ด้วยไหม
ดีไหม เอาคำตอบที่เหตุผลโดนใจผู้จัดแล้วกันเนาะ
เขาจะด่าพี่ไหมอ่ะถ้าพี่ไม่ให้เขาอ่ะ
เขาไม่ด่าหรอกเขารู้ว่าเรามี ว่าเราแจกวันนี้คู่เดียว
โอเค อ่ะตั้งมาเร็ว
คำถามเอางี้แล้วกัน อืม เหตุผล อุ้ยพี่เมย์ตั้งยากนะเนี่ย
โอเค ต่อแล้วมา
ถามว่า เหตุผลอะไรที่ เอ้ยไม่เอาไม่เอาง่ายไป เฮ้ยพี่เมย์ช่วยคิดหน่อยดิ พี่
อ่ะ
พี่โคตรยากเลยอะ
เอาเป็นว่านี้แล้วกัน มา คุณพายุเนี่ยเขาเจอคุณปริชัดครั้งแรก ใช่ไหม อ่ะ จะถามว่าเขาเจอคุณปริชัดเนี่ยครั้งแรก ที่ งานชื่อว่างานอะไร
โอ้โหย ไปย้อนดูเลย
ให้เวลาเนี่ย
เออ
นั้นปกติต่อทันทีมันก็จะได้เลย
ใช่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 
จริงๆจะเอา จะให้พี่หาคนไปหรอหรือยังไง ไม่เอาดีกว่าพี่
โอเค ถ้าพี่เมย์
นี่ งาน
เอาชื่องานตอบชื่องานถูกไหม
ใช่ ชื่องาน
ผมว่าผม
แล้วชื่องานบวกกับยังไม่พอชื่องานบวกกับว่าเขาประทับใจอะไรในตัวคุณปริชัดเอาเหตุผลมาหน่อย
อ่า เออ <laughs> นี่ผู้จัดต้องถามก็อย่างนี้ดีมากเอาชื่องานแล้วก็เหตุผลที่น่าประทับใจถ้าคอมเมนต์ไหนถูก
ที่ ขัดส่วนไหนอะไรหรือมีอะไรที่เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันโดน
ใช่ไหม
แล้ว
เออเออ
ว่าเช่น
ชื่องานให้ชื่องานให้ถูกและเหตุผลที่ประทับใจผู้จัด
งาน แล้วก็ เพราะว่าโอ้โหเขาประทับใจอะไรของคุณปริชัดยังไงอะไรบรรยายให้อย่างนี้หน่อยดีไหม
อ่า ดีดีดีครับชื่องานแล้วก็เหตุผลที่คุณพายุประทับใจคุณปริชัด
ใช่
เนาะชื่องานต้องถูกด้วยนะชื่องานต้องถูกด้วยนะ
ใช่ ถูก
เหตุผลต้องโดนใจผู้จัดด้วยนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวผู้จัดจะเป็นคนเลือก ไปตอบในคอมเมนต์
ใช่
ของโชอิดราม่าเดี๋ยวพี่เมย์จะลงรูปถูกไหมครับ
ใช่เนี่ยรูปเมื่อกี้ที่พี่แคปอะแล้วเดี๋ยวมาตอบกันข้างล่าง
ไปตอบคอมเมนต์ใต้รูปนั้นนะไปตอบรูปอื่นไม่ได้นะ
ที่อะไร ใช่ ถูกโอ้ย
โอเคพูด
ตอนนี้คนเข้าออกจากตอนนี้ไลฟ์เราแล้วรีบเข้าไปดูรอย้อน
<laughs>
ก็ไปดูว่างานชื่ออะไร ชื่ออะไรกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าเอ๊ะงานชื่ออะไรเอามันมีไปดูชื่องานดีๆมันจะมีชื่องาน
ใช่มีชื่องานผมจำได้
อ่าฮะแล้วก็ มันมีให้สังเกตหลายอย่างอะที่เขียนไว้อะมันมีอยู่เอ้ย
ใช่ใช่
นั่นแหละอือหืออ่ะ
ไปดู นะครับ
นี่ตอนนี้เวลาของเราก็ สองทุ่มสามสิบหก นาทีแล้วคอเรามากี่โมง45อีก
45ครับ
กี่นาทีเนี่ย
อีกประมาณ10 นาทีครับพี่เมย์
อ่ะอีกประมาณ10 นาทีอยากจะให้ทุกคนแบบว่า จะได้แบบ ไปเตรียมตัว
ใช่
ออนไป
พี่เมย์ลุ้นไหมพี่เมย์ลุ้นไหมผู้จัดลุ้นไหม
ลุ้นว่า
ลุ้นไหมในคืนนี้คนจะดูละครแล้วจะแบบตื่นเต้นไปกับพวกเรา พี่เมย์ดูสดทุกตอนเลยป้านอกจากพี่เมย์จะอยู่ในห้องตัดแล้ว
พี่ลุ้นทุกวันอ่ะ
<laughs>
พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผู้จัดเราด้วยนะผู้จัดของเรานี่นะครับ
โอ้ย เหนื่อยมาก
เข้าห้องตัดเองเมื่อ 2-3 วันก่อนยังให้ผมอัดเสียงส่งไปให้อยู่เลยตอน 5 ทุ่ม
เออพี่เหนื่อยมากอ่ะจริงๆเก
ยังไงอะพี่เพราะว่ามันเร่งใช่ไหมอะ แบบดูฟุตดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วย
ให้คนดูเห็นถึงความทุ่มเทผมอยากให้คนดูละครเราเห็นถึงความทุ่มเทของพี่
ก็
จริง
โอ้ย มันก็เหนื่อยเนาะ
ๆยังไงพี่
คือมันก็โอเคมันก็ทำงานมันก็หลายอย่างเนาะแล้วพี่ก็เป็นแบบ
อืม
ก็ อ่ะบริษัทยัง เล็กๆกันเนาะเกเข้าใจไหม
ไม่เล็กหรอก ใจผู้จัดกูใหญ่มากได้ต่อพี่เมย์เล่าต่อเล่าต่อ
บริษัท ใหญ่ไง บริษัทเป็นคนใจใหญ่แต่บริษัทเล็ก
เล่าต่อเล่าต่อ อยากให้คนดูเห็นความทุ่มเทของพี่เมย์ครับ
ไม่ก็ โอ้ยไม่หรอกพี่ก็ตั้งใจทุกอย่างเวลาพี่ทำพี่ก็ตั้งใจมันอาจจะไม่ได้ถูกใจมันอาจจะไม่ได้ดี perfect แต่ว่าแบบ มันตั้งใจแบบมันมีความตั้งใจเต็มร้อยเนาะมันเหมือนกันการที่แบบพี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะหายจากการเป็นแบบผู้จัดมาพอสมควรหลายปีอะไรเงี้ยด้วยแล้วก็มาทำแบบที่ใหม่อะไรเงี้ยก็มีความทุ่มเทเหมือนเรามีโอกาสแล้วอะ เรามีโอกาสนั้นให้มันดีมันอาจจะไม่ถูกใจมันอาจจะไม่ได้ดีโดนใจแต่ว่ามัน
ครับ
โอ้ยอย่าพูดเลยพูดแล้วอย่ามันสะเทือนใจ
อ๋อเหรอเอางี้ผมขอพูดอย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ผมพูดอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพูดให้พี่เมย์ผมพูดให้ คือผมอยากให้ทุกคนที่ติดตามละครเรื่องนี้นะครับ โอเคบางเหตุผลหรือหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่โดนใจเรา แต่ความรู้สึกผมคือผมอยากให้ทุกคน ลองเปิดใจมองในมุมมองของเหตุผลของตัวละครในหลาย ๆ ตัวที่ พี่เมย์วางมาว่าตัวละครตัวนั้นทำแบบนี้เพราะอะไรตัวละครตัวนี้รู้สึกแบบนี้เพราะอะไร เราดูละคร สนุกได้แล้วก็เก็บไปเป็น เรื่องราวพูดคุยกันได้ แต่ก็อยากให้ เห็นถึงเหตุผลในเรื่องของความเป็นจริงที่ สิ่งที่ตัวละครทำหลายๆอย่าง เพราะอันเนี้ยผมเชื่อว่าพี่เมย์คิดมาดี แล้วก็มาวาง direction ของตัวละครให้พวกเราได้ดีมาก นี่
หาย หายไปก่อน
พี่เมย์ผม
หายไปก่อน เฮ้ยละครมาแล้ว
รักนะพี่เมย์นะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะ
ละครแล้ว
พี่เมย์โผล่หน้ามานิดนึงโผล่หน้ามานิดนึง
โอ้ย
นิดเดียว
พอไม่ได้ไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เนี่ย <laughs>
เธอแกเธอจริงเลย
พี่เมย์ โอเคโอเค I love you ทุกคนบ๊ายบายนะ วันนี้ดูละครกันเยอะๆเข้าใจไหม พี่เมย์โผล่หน้ามายิ้มให้น้องหน่อย นิดเดียว
บ๊ายบาย
<laughs> I love you บ๊ายบายครับทุกคน
ไปค่ะเจอกันเจอกันเจอกัน